ปออีปี
ไปเอากระดาษมานั่งวาด
ผอผึ้งผอสระอีผออีผี
ป้าอาบน้ำก่อน
ผออีผีหลอกผออีผีหลอก
ป้าอาบน้ำเสร็จป้าจะเรียก
ฝอฝาฝอสระอีฝออีฝี พอพานมอสระอีฟออีฟี
อยู่ในห้อง มากิน
พออีพี
พออีพี มอม้ามอสระอีมออีมี รอเรือรอสระอีรออีลี
อ้าวแม่เท่านี่นา แม่เท่าชื่อลีไง
ไหน
รออีลีไง <laughs> ยายลีไงยายลี
ยายลี
น้อง
อีกคนแม่บอกว่ายายลี
อะไร
<laughs>
ฮะ
รออีลีไง
กินยา
รอลิง
รอลิงรอ สระอีรออีลี
ไม่รู้
รออีลีคือใครอ่ะ
ชื่อแม่เท่า
เฮ้
ดีใจมาก
อีกคนแม่บอกว่ารออีลีคือแม่เท่ากับ
อ่ะต่อไปวอ
วอแหวนวอสระอีวออีวีวออีวีคือใครอ่ะ
ไม่
ตะตู้
ไม่ใช่ก็คือวีวออีวีก็คือวีต่อไป
สอเสือสอ สระอีสออีสี
อื่นเลยครับ
ออ่างอ สระอีออีอี
อ่ะข้างล่างนั่นอะไรอ่ะที่เป็นรูปอ่ะ
ต่อไปก็เปิด